สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะครับ ตอนนี้เพลงของน้องอุ๋งอิง ก็ยังแรงบ่หยุดชุดบ่อยู่อีหลีนะครับพี่น้องตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนนะครับพี่น้องสิบสามมื้อแล้วนะครับ ถ้าบ่ไล่เพลงนี้นะครับที่ที่เขาเป็นที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นเพลงของจากเกาหลีนะครับ ถ้าบ่นับเพลงนี้นะครับเพลงของน้องอุ๋งอิง หนึ่งครับที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับตอนนี้และตอนนี้ก็ยังเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยอยู่นะครับ เจ็ดล้านหนึ่งแสนวิวนะครับ และก็ที่สอง เพลงของพ่อโจนะครับ ตอนนี้สองล้านสามแล้วนะครับ เพลงของพ่อโจสองล้านสาม นับเป็นเพลงไทยนะครับ บ่นับเพลงอันที่หนึ่งนะครับ น้องอุ๋งอิงก็คือที่หนึ่งที่สองบอสโจ มื้อนี้วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับพี่น้องผู้ใดหมานเลขหมานเบอร์นะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้วันที่หนึ่งนะครับเล่นอยู่วัดจุกกระเชอตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับพี่น้อง วงใหญ่เต็มวงนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้กระแสของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กระแสก็มาแรงอีหลีนะครับ ก็น่าสิเป็น เบอร์หนึ่งก็ได้นะครับของวงหมอลำในประเทศไทยเวลานี้นะครับ กระแสของน้องอุ๋งอิงและก็พ่อโจนะครับก็ดังไป ถึงต่างประเทศนะครับพี่น้อง พี่น้อง YouTube ชาวต่างประเทศเพิ่นก็ reaction เพลงของน้องอุ๋งอิงและก็เพลงของบอสโจนะครับหลายช่อง ใน YouTube นะครับพี่น้องเป็นชาวต่างชาติหลายนะครับ เปิด YouTube ขึ้นมา ก็เห็นแล้วครับ เป็นช่อง YouTube จากต่างประเทศนะครับเพิ่น reaction เพลงของน้องอุ๋งอิงแล้วก็ ตั้งแต่น้องอุ๋งอิงเข้าวงการใหม่ๆเพิ่นก็ไปเฮ็ดเบิดนะครับ reaction เบิดนะครับเขามาจังไดเป็นจังได ไป reaction ให้พี่น้องที่เว้า ฟังกันรู้เรื่องนั่นล่ะให้เพิ่นเบิ่งว่าเด็กน้อยผู้นี้มาจังไดเป็นจังไดนะครับ กระแสของน้องอุ๋งอิงดังไปไกล ต่างประเทศนะครับพี่น้อง อันนี้ต้องยอมรับอีหลีนะครับว่าของจริงไม่จกตานะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ดังไกลไปถึงต่างประเทศอีหลีนะครับพี่น้อง